เมียเหงาท่านพระอินทร์ ผุสดีนางได้สิ้นกรรมเก่าที่ทำมา สิได้ลงปรางปราจากสวรรค์เมืองแก้ว นางได้เมิดบุญแล้ว จำเป็นสิได้ห่าง สิได้ไล่ลากข้างลาล่างคู่สู่แนว อยู่บ่ได้อีกแล้ว จึงอ้อนแอวขอพร เป็นสิบตอนพระพรทิพย์จากพระอินทร์อวนอาย อันนี้นางผุสดีเป็นเมียของพระอินทร์ อยู่ไปอยู่ไปโยมเมิดบุญคือกันในเทวดาก็ได้ เทวดาหมดบุญก็ต้องตาย คนเฮานี่อยู่ได้ย้อนบุญซุมื้อนี้ก็ได้ คันตายแล้วเพิ่นเอิ้นมาจั่งใดล่ะ หมดบุญ ผู้นั้นไปไสแล้ว หมดบุญแล้ว จบข่าวเลย <laughs> หมดบุญแล้ว นางผุสดีก็เหมือนกัน หมดบุญก็จำเป็นจะต้องตายลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ไปส้นเพิ่งพระยา เป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกก่อกองกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์พ้นคนยอง ข้อที่สองงามเยี่ยม ดวงตานีละเนตรคือดังตาลูกเนื้ออย่าขาวคนว่าคุณมัว บาดนางลิงแลเยี่ยม ผู้ใดมองให้มิ่งเมื่อยทั้งมักทั้งอยากได้และแล้วเปิดบ่เป็น ข้อสามนั้นขอให้คิ้วขาดโค้งดอกเหมือนดังคันสอนคนตางอนงามคักเลิศวิไล บัดแลเยี่ยม บาดเหี่ยมชายตาสิงกะลิงนำให้หักคอยิกคิ้วต่อแต่ละครั้งพออยากล้มกะเท้าตาย ข้อสีนั้นยามขาวิโยกย้ายดอกตายจากเมืองแมนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ให้ซื้อพุทธดีนี้ ถึงโลกีแดนใต้ เมืองใดก็ตามสร้างพุทธดีซื้อนี่อย่ามีได้ดอกเปลี่ยนแปลง ข้อหานั้นขอให้ลุที่แม่งเกิดราชบุตรตาผู้ที่มีบุญพลาดอกลื่นคนนอกทั้งค่าย ชาติต่อไปให้ถึงไต โพธิญาณอันล้ำค่าขอให้เป็นมารดา ของพระพุทธเจ้าดอกผัวเงาให้ใครครวญ ข้อหกนั้นวรกายให้เลิศล้วนดอกสมส่วนบัดทรงคันชวีวันดูสวยดังบ่มานมีทอง อย่าคือหญิงในห้องโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกใต้ให้ลือแท้แต่พระนาง ข้อ 7 นั้น สองถันสวยสลาง ปูนเปรียบจุมทอง ถันทั้งสองให้ดูเต็ม ก็เต่งตึงก็งามเยี่ยม เทียมดังสาวสวรรค์ฟ้า ถึงชรากะอย่าหย่อน ชูสลอนเต็งเต้า ดอกยามเฒ่ากะอย่ายาน ข้อที่ 8 เกศาดำกำก่อน ประดุจปีกพุ่มมารา แก่กายมากะดำดี งอกอย่าแซมซ้อนใด ขอให้ดำดีด้วย ดูเป็นธรรมชาติ คือดังวาดแต่งแต้มงามขัวกว่าผู้ใด ข้อ 9 นั้น สังขาราโลกใต้ ก็หากบ่จีรังกาล จงบันดาลกายนางให้ของงามน้ำเฟือง ผิวขาวเหลืองนวลเนื้อ ให้สวยงามตามเก่า ชรากาลกะอย่าเศร้า กายน้องให้ผ่องใส ข้อ 10 นั้น ขอเป็นเอกลักษณ์ไว้ ปัญญาเลิศสมองดี ไผผู้มีเวรเคราะห์อันผูกพันทะนังร่าง ขอให้ปัญญาน้องกะตรองตามหูหอม สามว่าเปิดป่องแจแล้วไขให้ เจ้าปล่อยไปนั่นละนา สาธาโย